สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด คือเก่านะคะ แม่เพ็ญก็ยังอยู่ที่ศาลานะคะ เมื่อกี้เอาภาพตอนที่ยังบ่ทันได้ใส่บาตรเนาะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเปิดคลิปอ่าแนวทางลาวพัฒนาของ อ่าสามสำนักเนาะค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆนั่นเองเนาะค่ะของสี่เซียนนะคะ ให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะเนาะก็เอาภาพบรรยากาศใส่บาตรแล้วก็มาอนุโมทนาสาธุกับชาวบ้านเนาะชาวบ้านบากนำกันนะคะ เอฟ ซี จ้าเนาะอนุโมทนาสาธุไปด้วยกันนะคะนะคะ ส่วนแม่เพ็ญก็ได้ใส่บาตรไปแล้วเนาะเรามาเอาภาพบรรยากาศทำบุญตักบาตรงานอ่านี่อย่างก็บุญเบิกบ้านนะคะ มาเอาบุญนำกันเด้อจ้ะเนาะทำบุญแล้วก็เตรียมลงไร่ลงนาทำไร่ทำสวนกันนะคะเนาะคนหลายอยู่เนาะน่าจะเป็นขันน้ำมนต์เนาะถังน้ำมนต์ของแต่ละหลังคาเฮียนนะคะ แล้วก็กระทงหน้างัวไว้ข้างวัดนู่นเนาะเหตุตามช่องเฮาค่ะ พาไปเอาตัวเลขแนวทางลาวคักๆของสี่เซียนอยู่บ้านถามว่ามีของอาจารย์ใดมาสำนักใดมากอะจะลงพร้อมกันนี่ให้เนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะตามนี่ค่ะ เอาบรรยากาศการทำบุญมาฝากเมื่อใดก็เอาบุญมาฝากนะ เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ทุกวันนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้พา เอฟ ซี ทางช่องไปทำบุญกันนะตอนเช้าทำบุญที่วัดป่าพุทธรักษาเนาะตอนบ่ายๆก็พาน้องคำแพงไปทำบุญให้อาหารปลาปล่อยปลานะคะเนาะกุศลที่ได้เฮ็ดได้ทำก็หนุนนำให้ เอฟ ซี ทางช่องและก็ครอบครัวแม่เพ็ญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ การงานเปิดการเงินเปิดโชคลาภเปิดเปิดรับเอาแต่สิ่งดีๆนะคะเนาะอ่ะตามนี้ค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยนะคะอ่ะมานะคะ เอฟ ซี กลับมาบ้านแล้วเนาะเฮาก็มาเบิ่งผลลาวพัฒนาของสี่เซียนกันก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเอาตัวเลขแนวทางของมื้อนี้กันต่อเนาะกะมาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่เก้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดที่ผ่านมานะคะ เลขหกตัวออกที่เจ็ดสามแปดห้าหนึ่งแปดเนาะแล้วก็ห้าตัวออกที่สามแปดห้าหนึ่งตัวเอ่อห้าหนึ่งแปดนะคะ แล้วก็สี่ตัวออกห้าออกแปดห้าหนึ่งแปดเนาะสามตัวบนห้าหนึ่งแปดสองตัวบนหนึ่งแปดและสองตัวล่างแปดห้าเด้อค่ะเนาะ มาเบิงของเซียนเชียงใหม่นะคะ สำหรับของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นสี่รองห้าเนาะตัววิ่งตัวลูดมาตัวรอง แต่ว่าจับคู่ให้บอเข่านะคะ เนาะห้าหนึ่งไปอยู่ตรงกลางนะคะ เอฟ ซี เนาะให้มาห้าหนึ่งเลขออกอยู่ตรงกลางก็เลยเนาะ ก็ถือว่าจับคู่บอเข่าเข้าแค่ตัววิ่งตัวลูดนะคะ ส่วนของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นศูนย์รองสามหลุดนะคะ วิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดเนาะ ของเซียนอุดรวิ่งลูดสามกับเก้าก็หลุดเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี สามไปอยู่ข้างหน้าเนาะ ของพี่ประหัตวิ่งลูดเด่นศูนย์รองหนึ่งให้หนึ่งเก้าเลขออกหนึ่งแปดนะคะเนาะตัววิ่งตัวลูดมาหนึ่งบนแต่ว่าจับคู่บอเข่านะคะชุยไปหนึ่งแต้มเนาะค่ะ อ่ะ ได้แล้วค่ะตัวเลขวันที่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกแปดวันนี้เนาะได้มาแล้ว เข้ามาเอา ตัวเลขลาวคักๆของพหัส channel กันก่อนนะคะวันนี้ของพี่พหัสวิ่งลูดบนล่างเด่นที่สามรองหนึ่งนะคะตัววิ่งตัวลูดเด่นที่สามรองหนึ่ง ส่วนตัวจับคู่ให้มามีสามสอง สามเก้า หนึ่งสอง หนึ่งเก้าเน้นที่สามเก้าเม็ดเดียว ชุดสามตัวบนให้มาหนึ่ง สาม เก้าเม็ดเดียวอย่าลืมเอาไปตัดเล่นกันด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางลาวคักๆของพี่พหัสวันนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งงวดที่แล้ว เทียบใส่กันนะคะ เพื่อพิจารณากันนะงวดเก่างวดใหม่ งวดที่แล้วเข้าแค่ตัววิ่งตัวลูดนะคะแต่ว่าจับคู่บ่เขาเนาะเพราะว่าเพิ่นจับคู่ให้หน่อยคู่นะคะก็มีสิทธิ์หลุดได้เนาะ นี่ค่ะให้มาหนึ่งเก้าเลขออกหนึ่งแปดเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งลูดเด่นที่สามรองหนึ่งจับคู่เด่น จับคู่ให้มาสามสอง สามเก้า หนึ่งสอง หนึ่งเก้าเน้นวงกลมให้สามเก้าเนาะชุดสามตัวก็คือหนึ่งสามเก้าเม็ดเดียวค่ะ ได้แล้วเนาะของพี่พหัส มาต่อที่ของเซียนอุดร สำหรับของเซียนอุดรวันนี้วิ่งลูดเด่นเจ็ดรองเก้านะคะจับคู่มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสาม เน้นที่เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวส่วนชุดสามตัวให้มาเก้าเจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวนะคะเนาะของเซียนอุดรวันนี้ วิ่งลูดเด่นเจ็ดรองเก้าเนาะ จับคู่มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสามเน้นที่เจ็ดหนึ่งชุดสามตัวบนเก้าเจ็ดหนึ่งเม็ดเดียว ส่วนของเซียนอุดร งวดที่แล้ววิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดนะคะ งวดนี้เอาใหม่แก้มือใหม่นะคะ วิ่งลูดเด่นที่เจ็ดรองเก้า จับคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเก้าหนึ่งเก้าสามเน้นที่เจ็ดหนึ่งชุดสามตัวบนเก้าเจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ อย่าลืมในชุดสามตัวถ้าไม่มีอย่าลืมเอาไปตัดเล่นด้วยนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ แนวทางลาวคักๆเนาะของพหัส channel แล้วก็ของเซียนอุดร แคปหน้าจอกันได้หรือยังคะไปต่อเนาะค่ะ เอฟ ซี วันนี้เฮงๆปังๆในแม่เนาะ เข้ามาเอาของเซียนโคราชกันต่อนะคะ สำหรับลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆวันนี้เซียนโคราชวิ่งลูดให้มาเด่นที่สามรองสี่จับคู่ให้ชุดเน้นมีสามคู่มีก็มีสามหนึ่งสามแปดสามเก้าส่วนชุดรองก็จะมีสี่หนึ่งสี่แปดและสี่เก้าสามคู่เหมือนกันนะคะชุดเน้นสามคู่ชุดรองสามคู่เนาะ ของเซียนโคราชวันนี้นะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมาของเซียนโคราชวิ่งลูดให้มาเด่นศูนย์รองสาม ก็หลุดเหมือนกันนะคะวิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดนะคะ ส่วนงวดนี้วิ่งลูดเด่นที่สามรองสี่ จับคู่ให้มามีชุดเน้นสามคู่ก็คือสามหนึ่งสามแปดสามเก้าชุดรองสามคู่ก็คือสี่หนึ่งสี่แปดและสี่เก้านะคะ สุดท้ายท้ายสุดปิดคลิปด้วยของเซียนเชียงใหม่กันค่ะ สำหรับของเซียนเชียงใหม่วันนี้นะคะวิ่งลูดบนล่างเด่นเก้ารองศูนย์เนาะจับคู่ให้มีเก้าหนึ่งเก้าสองศูนย์หนึ่งศูนย์สองส่วนชุดสามตัวบนมีศูนย์เก้าสองเม็ดเดียวนะคะเนาะ ของเซียนเชียงใหม่บ่ได้เน้นชุดคู่ให้นะคะ วันนี้เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดเด่นเก้ารองศูนย์นะคะ ส่วนงวดที่แล้ว ของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นที่สี่รองห้าเนาะตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองห้าค่ะแต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนมือนี้ให้วิ่งลูดมาบนล่างก็คือเด่นเก้ารองศูนย์ จับคู่ให้มีเก้าหนึ่งเก้าสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองชุดสามตัวบนศูนย์เก้าสองนั่นเองค่ะเนาะ ในชุดสามตัวแต่ละสำนักอย่าลืมตัวไหนบ่มีอยู่ในชุดสองตัวก็เอาไปตัดเล่นกันเน่นะคะ เอฟ ซี เนาะ เผื่อมันออกมาแล้วจะเสียใจนะคะ แคปหน้าจอเอาแนวทางลาวคักๆของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่กันต่อนะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วเนาะแม่เพ่นจะตามแนวทางของพ่อหมอดูเลขเด็ดให้กับ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ระหว่างลาวและฮานอยเนาะแม่เพ็ญจะตามให้เป็นคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าเพิ่นโทรมาแล้วเนาะแม่เพ็ญค่าทำคลิปอยู่เดี๋ยวจะโทรไปหาเพิ่นเป็นคลิปต่อไปนะคะอ่ะขอให้ทุกคนโชคโชคมันหมานลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังมือนี้สี่เซียนแก้มือให้ได้นะคะ ทั้งฮานอยและลาวเนาะขอให้แตกบนแตกล่างแตกสามตัวตรงๆนะคะ คลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ